สวัสดีครับ พบกับบ่าวญ้อเมืองสกล คนโพนนาแก้วนะครับ มื้อนี้บ่าวญ้อใส่พลังงานให้เจ้าคุณปู่ใหม่ครับผม ซื้อมาใหม่ๆ นะครับผม นะครับ ลูกใหม่เลย Panasonic นะครับผม ใหม่แกะกล่องครับผม ใหม่แกะกล่อง นะครับ คู่มือนะครับ
แบบใหญ่เลยนี่หว่า
เพื่ออันช่างหมีลืมอันขัดขั้วนะให้
ไม่ต้องขัด ไปเลย
ขัด แต่ว่าลืมขัดให้ นี่กระดาษทรายไปแล้วว่า ขัดไว้ได้แล้วว่าขั้วลบแล้ว ครับ เราชาร์จเตรียมไว้ให้แล้ว ต้องขัดก่อนนะครับ เดี๋ยวไฟมันไม่เข้า
ไม่ขัดมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ
ครับ ช่างเขาบอกมา ช่างเขาบอกมานะครับ ขอขอบคุณนะครับ ร้านอู่ช่างหมีเซอร์วิสนะครับ รัชดาซอยไหนนะ
รัชดาซอย 13 ครับ
รัชดาซอย 13 นะครับ เปิดบริการทุกวันยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ ยกเว้นวันเสาร์ วันอาทิตย์ นี่ก็เอามานะฮะ ราคากันเองครับผม ลูกตัวเดิม แต่ว่า โอ้ แบตแพงเลยเนี่ย อ้น มันเป็นแบตสั่นเลย แบตของดีด้วยเลย แดงบวกดำลบนะครับผม มาดูกัน เรียบร้อย คิดแล้วไว้ในใจ <laughs> คิดไว้ในใจครับผม หักเลย ไม่มีอะไรเลย อ่ะส่งเครื่องฟังเสียง อันนี้ไว้ก่อนทีหลัง แรงบวกตำลุก ครับ
มาดูเจ้าคุณ
ตรงบล็อกพอดีครับผม
ปู่ ดูเจ้าคุณปู่ของเราว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับ
ครับ ชมกัน ครับผม ซ่อมเองนักเลงพอนะฮะ เจอแล้วนะครับ กุญแจนะครับผม มาดูกันครับว่าติดหรือไม่ติดนะครับ เราก็ใส่แบบเจ้าคุณปู่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราจะมา ลุ้นกันว่ามันจะสตาร์ทติดบอพี่น้อง นะหลักการฮะต้องเช็คให้เกียร์ว่างก่อนนะฮะ ครับผม5 4 3 2 1 5 4 3 2 1ไป โอ้ยแก้ว มาแล้วครับ เครื่องเสียงก็มีนะฮะเครื่องเสียงก็มี
เอาอะไรบ้างในบ้านอ่ะต้น เฮ้ยแอร์เย็นเจี๊ยบ
ตอนนี้เจ้าคุณปู่กำลังจะออกบ้านนะฮะ นะครับผม เท้าเยอะครับผม ออกมาแล้วครับผม มา ไปไปไป
ถอดเสื้อแล้ว
นะครับตอนนี้ รถเรากำลังเดินทางนะครับ เจ้าคุณปู่นะครับ กำลังจะไปที่ไหนโปรดติดตามนะครับตอนนี้เงียบไหมครับเงียบไหม
ขับรถเล่นครับขับรถ
ฟังเพลงไหม
โอเคครับ
จัดสักหน่อย
เพลงอะไรเดี๋ยวเราต้องมาดูระบบ
ต้อง
เครื่องเสียงของเรานะฮะ
หาเสียงครับหาเสียง
นะฮะนี่นะครับ
รถหาเสียง
นะฮะต้องดึงนะฮะ
เสียง เสียง
เปิดครับเปิดครับผม
เปิด ต้องไม้ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวมิวสิกนะครับก๋วยเตี๋ยวมิวสิกตะเกียบมิวสิกนะครับผมนี่นะฮะต้องแบบนี้
ตะเกียบมิวสิก
จิ้มนะฮะเพื่อการเปิด
เอามา
นะฮะ
บางแสนแล้ว
นะฮะแล้วก็กดไปที่โหมดนะฮะเลือกในโหมดบลูทูธนะฮะ ค้นหาตอนนี้กำลังค้นหานะฮะ
อุ้ย อย่าละพวงมาลัย
เนี่ยละ ลุดเลย
อะไร เหรอ
ต่อ ตอนนี้เราก็เชื่อมบลูทูธได้นะฮะ ขอเพลงอะไรครับผมคุณกำแพง
อ่า เสียงผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
เสียงพยาบาล
เสียงพยาบาลครับผม ดูทางด้วยครับผม ขับรถอย่าเล่นโทรศัพท์ครับผม
ใช่ปะ
ถนนรัชดามุ่งหน้าไป รัชโยธินนะฮะ ตอนนี้เราจะขึ้นสะพานข้ามแยกครับผม โอเคนะครับตอนนี้ขึ้นสะพานข้ามแยกลาดพร้าว
คิดถึงเดินวันนา สุดงา
ไปแล้วครับผมเกียร์ได้เนี่ย
หัวใจ
มันแห้งอยู่ป่ะพุ่งอยู่ป่ะ60ป่ะ ชันป่ะพวงมาลัยสั่นป่ะ
บ่ค่อยสั่นเท่าใดเด้อล่ะ
มันตักๆยังไง
บ่ค่อยสั่นเท่าใด
เฮ้ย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 ซีโร่เดือข้างว่ะ น้องนี้เคียงข้าง
เบียดจังหน่อยนะ
ผมผ้าไกลน้ำให้นาง
อู้
คิดถึงเลือนเลิง
อู้ อู้เบียดกระจกเหล้าเลย
เอาด้วยนะ
เบียดกระจกเหล้าเลย
เอา เพิ่มเบรกแล้ว
ว่าน่ะเบียดกระจกเหล้าเลยเห็นไหมน่ะ
โอ้ย เดี๋ยว เอาเบรกกระแทกดู
ไม่เบียดก็ใคร
พี่อย่าลืมมาไม่รถเจ้าเด้
ไปไหนก็เดี๋ยวนี่ประหยัดน้ำมันเนาะ
เกียร์เขาว่าอะไรไปเลย นะครับตอนนี้เราก็เจ้าคุณปู่เติมน้ำมันอยู่นะฮะ
ยัง
ภาษีเรามาแล้ว ตอนนี้เราเช็คลมนะฮะ
ก็มีเหงื่อนิดนึงครับเหงื่อนิดนึง การเติมลมมันก็จะ
เดี๋ยวร้อนอันนี้เติมเท่าไหร่ครับ
ใจเย็น
แอร์เย็นเพียงพอครับ เติมมากไม่ดีครับแต่มันติดขอบครับ
อ๋ออันนี้โหลดมาแล้วใช่ไหมครับติดซุ้ม
ที่17
อะไรวะตัวไหนเออตัวไหน
กำลัง17เท่ากัน
ไป
ตอนนี้เราเติมลมเรียบร้อยแล้วนะครับ
let's go
ไป
let's go
เจอกันครับ ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันเช็คลมเรียบร้อยแล้วฮะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กำลังเดินทางไป
ตอนนี้เรากำลัง มุ่งหน้าสู่
ตอนนี้เจ้าคุณปู่มาแรงแล้วครับ
เช็คช่วงล่างครับเช็คช่วงล่าง
เช็คช่วงล่าง
ลดความเร็วครับใช้ความเร็ว40แล้วก็ใช้40นะครับเราปฏิบัติตามกฎหมายนะฮะ
40ครับ
40นะครับปิ๊กปิ๊ก แต่มันบ่ดัง
เนี่ยโต๊ะเอ้ย
เราจะไปเอาวัดตอนนี้เราก็ อยู่ที่ถนนวงสว่างนะครับผม
เนี่ย ไอ้บอยเนี่ย เหนียวเหนียวอ่ะ ตัวจะบาดป่ะ
ให้ความดี ทางด่วนก็ใช้เวลาประมาณ10 นาทีถึงอ่ะ
80นั่นเลยเนี่ย
โอ้สบายขับกลับบ้านสบายเลยนะ แล้วเสีย
โอ้อร่อยวะ
ใจเอ้ย
ความร้อนกับเมื่อคืนสบายแล้ว
เฮ้ยมันไม่เกมไม่ตายป่ะ
นี่ไปเอามาเอาอีกคันหนึ่งเฮ้ย
โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
นี่เป็น
เฮ้ยสวยอยู่อ่ะ